สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามากันแล้วด้วยนะครับผมเข้ามาแล้วนะครับสำหรับหน้าไลฟ์สำหรับช่องทาง TikTok นะครับผมฝากกดเป็นกำลังใจนะครับหน้าไลฟ์ให้กันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาแล้วเนาะสำหรับช่องทางนะครับเพจ Facebook นะครับกับช่องทาง YouTube นะครับเข้ามาแล้วก็ถ้าเพิ่งเข้ามาดูกันใหม่นะครับผมก็ขอฝากนะครับกดติดตามช่องผมให้หน่อยแล้วกันนะพี่นะแล้วก็ถ้ามีคู่ไหนในใจครับก็พิมพ์มาคุยกันได้นะแต่ว่าสำหรับรอบนี้ครับเราก็จะมาคุยเกี่ยวกับพวกบอลเย็นบอลไวกันก่อนนะครับอย่างบอลจีนนะครับวันนี้บอลจีนก็มีเตะอยู่4คู่นะครับแล้วก็จะมีเป็นพวกบอลหญิงนะครับ นะครับบอลหญิงอย่างเวิลด์คัพหญิงนะครับ2023นะครับฝรั่งเศสเจอกับโมร็อกโกเนาะเอาเป็นว่านะครับสำหรับรอบนี้เราก็จะมาเจาะดูพวกบอลเร็วๆไวๆกันนะครับแล้วก็ผมจะให้นะครับ3คู่แล้วกันนะครับพร้อมกับตัวติดดาวเนาะสำหรับรอบนี้ส่วนรายการบอลดึกนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันอีกทีนะครับในรอบ2ทุ่มนะพี่นะนะครับในรอบ2ทุ่มหรือประมาณ2ทุ่มครึ่งเนี่ยเดี๋ยวเรามาคุยบอลดึกกันนะครับเดี๋ยวคัดมาให้อีกทีนึงนะครับสำหรับรายการบอลดึกนะครับรอบนี้ก็เจอบอลเร็วบอลไวก่อนละกันที่เน้นๆทีมไหนดีครับนะครับสำหรับบอลจีนเน้นๆนะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มคุยกันเลยดีกว่านะครับผมสวัสดีอีกสักรอบหนึ่งนะครับทั้ง3แพลตฟอร์มนะพี่นะ YouTube เพจ Facebook แล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับโดยเฉพาะช่องทาง TikTok เนี่ยเข้ามาดูหน้าไลฟ์ผมแล้วนะครับกดเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับรัวๆเคาะหน้าจอคนละ3ทีก็ได้ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะครับอย่างที่บอกไว้นะครับว่าผมจะพูดบ่อยและพูดทุกรอบเลยว่าไลฟ์ของผมนะครับไม่ใช่ไลฟ์ข่าวเนาะพูดคุยกันอยู่นะครับอาจจะปลิวอาจจะหายไปได้เลยนะครับเป็นกำลังใจให้กันนิดนึงละกันนะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เข้ามากันแล้วนะครับผมเดี๋ยวรอสักครู่นึงเนาะถ้าพร้อมฟังกันแล้วพี่กดเลขหนึ่งให้ผมหน่อยละกันนะครับตัวติดดาวมายังครับยังพี่นะครับผมขึ้นมาไลฟ์เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะมาคุยเรื่องตัวติดดาวกันด้วยนะครับแล้วก็เดี๋ยวผมให้เลยนะครับสำหรับ3คู่เนี่ยเดี๋ยวจะวิเคราะห์นะครับหน้าช่องไปพร้อมๆกันนะครับผมถ้ามีบอลเย็นนะครับตัวไหนเพิ่มเติมที่พี่อยากจะใส่นะครับพี่ๆก็พิมพ์มาหน้าไลฟ์แล้วกันนะสวัสดีพี่พงศกรด้วยครับสวัสดีพี่พงศกรด้วยนะครับผมผมเริ่มเลยแล้วกันนะพี่นะครับผมเริ่มเลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาครับผมบอลจีนเตะ6:30 นเนาะสำหรับคู่แรกนะครับคู่แรกนะครับก็ เดี๋ยวผมสรุปให้ทีหลังดีกว่านะครับว่า3ตัวนะครับผมให้มองไปทางไหนนะครับแล้วก็ติดดาาวไปตัวไหนนะครับติดดาวคือตัวเน้นนะเดี๋ยววันนี้เน้นให้หนึ่งตัวนะครับสำหรับรายการบอลเย็นนะพี่นะ นะครับไปดูทางด้านของไชน่าซุปเปอร์ลีกบอลเกมกันก่อนเลยนะครับสวัสดีทุกคนนะครับที่เข้ามาหน้าไลน์เนาะกดเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะเดี๋ยวช่องผมบิวผมหายนะครับผมอ่ะโอเคนะครับผมเริ่มวิเคราะห์เลยแล้วกันนะครับสำหรับรายการบอลเกมเนาะ นะครับสวัสดีพี่จันด้วยนะครับสวัสดีพี่จันด้วยนะครับอ่ะโอเคนะครับชิงเต่าให้ลุยนะครับเจอกับทางด้านของเซี่ยงไฮ้พอร์ตในวันนี้นะครับอันดับ1มาเจอกันอันดับ11ของตารางนะครับถ้าเราดูเรื่องนะครับของอันดับตารางเนี่ยทางด้านของเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับดูดีกว่าอยู่แล้วนะแต่ว่านะครับถ้าเราดูจากเรทน้ำด้วยตาเปล่าเนี่ยพี่นะครับน้ำเรทแรกสำหรับทางด้านของเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยถามว่าสวยไหมผมมองว่าไม่สวยนะครับเป็นน้ำ-10ด้วยซ้ำนะครับและมีไหลด้วยนะครับมีไหลขึ้นไปด้วยนะครับและมีจังหวะไหลลงมาอีกต่างหากนะพี่นะแต่ตอนนี้ราคามันอยู่ที่ลูกบอลนะครับมันอยู่ที่ลูกบอลเนาะสำหรับคู่นี้นะครับถ้าเราพูดถึงเรื่องการเจอกันมาเนี่ยนะครับผมจะบอกว่านะครับช่วงหลังนะครับเป็นด้านของเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะที่เหมือนจะทำได้ดีกว่านะครับแต่ผมจะบอกว่าทางด้านของเซี่ยงไฮ้พอร์ตเองนะครับก็ไม่เคยไปเอาชนะทางด้านของชิงเต่านะครับอยู่ในบ้านเลยเต็มที่ได้แค่เสมอนะแต่ถ้าพูดถึงเรื่องฟอร์มในตอนนี้นะครับไปดูทางด้านเจ้าบ้านอย่างชิงเต่ากันก่อนนะครับชิงเต่าเนี่ยผลงานถามว่าดูดีหรือเปล่านะครับต้องบอกว่าผลงานของพวกเขาเนี่ยเล่นกันดีพอสมควรนะครับใช้ได้อยู่ถึงแม้ว่าจะอยู่อันดับ11ของตารางก็ตามนะพี่นะส่วนผลงานครับการเล่นเกมในบ้านเนี่ยนะครับเล่นกันได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับจากสถิติที่ผ่านมาเนี่ย5นัดหลังนะครับแพ้แค่เกมเดียวนะครับเก็บชัยชนะไปถึง3เกมนะครับมีชนะเฉิงตูนะครับ 3-2 ชนะเฮอหนานนะครับ 2-0 ชนะเซินเจิ้น 5-0 นะครับต้องบอกว่าฟอร์มนะครับไม่ได้ดูแย่และเกมในบ้านก็เล่นกันได้ค่อนข้างดีมาเจอกับเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับซึ่งเซี่ยงไฮ้พอร์ตเนี่ยผลงานมันดูดีอยู่แล้วนะครับ10นัดของพวกเขาไม่แพ้ใครนะครับชนะไปถึง7เกมนะครับแล้วก็เสมอมา3นัดและเกมเยือนนะครับของพวกเขาดูไม่ขี้เหร่ด้วยนะครับส่วนมากจะชนะนะครับแล้วก็ขาดอีกด้วยนะครับเวลาไปลงๆแรงๆอะไรแบบนี้สำหรับคู่นี้นะครับถ้าวัดจากฟอร์มเนี่ยก็จะมองว่าทางด้านของเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะครับที่มันดูดีกว่าไม่ว่าจะฟอร์มหรืออันดับของการเล่นอันดับการเล่นนะครับผมอันดับของตาราง สำหรับคู่นี้นะครับถามว่าผมชอบคู่ไหนมากกว่ากันนะครับผมไม่ได้มองทางด้านของเซี่ยงไฮ้พอร์ตนะสำหรับคู่นี้นะครับผมไม่ได้มองทางด้านของเซี่ยงไฮ้พอร์ตผมมองไปทางด้านของชิงเต่าไฮนูไอชิงเต่าจงหนิงมากกว่านะครับผมมองว่า เกมในบ้านนะครับมันก็เล่นดีและฟอร์มมันก็ไม่ได้แย่นะครับและ head to head เนี่ยการพบเจอกันมาของคู่นี้นะครับเซี่ยงไฮ้พอร์ตก็ไม่เคยไปเอาชนะถึงในบ้านชิงเต่าได้เลยเต็มที่ไปได้แค่เสมอถ้าวันนี้นะครับทางด้านของเซี่ยงไฮ้พอร์ตมันจะชนะนะครับผมมองว่ามันจะชนะได้เพียงแค่เม็ดเดียวเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นครับสำหรับคู่แรกในวันนี้เนาะมองไปได้เลยนะครับที่ชิงเต่าไฮนุยนะครับตัวนี้จะเป็นตัวหน้าไลน์ด้วยนะ ผมให้หน้าไลน์แล้วกันนะครับสำหรับตัวนี้เป็นตัวแรกเดี๋ยวสรุปให้ทีหลังนะครับว่า3คู่นะครับมองไปทางไหนกันบ้างเนาะสวัสดีช่องทางเพจ Facebook นะครับกับช่องทาง YouTube กันด้วยพี่นะครับมีตัวไหนในใจนะครับเป็นรายการบอลเย็นนะพิมพ์มาคุยกันได้เลยนะพี่นะแต่รายการบอลเย็นเนี่ยผมก็จะดูให้อยู่แล้วและผมมีให้3คู่พร้อมกับตัวติดดาวแต่ว่ารายการบอลดึกนะครับไม่ว่าจะเป็นพวกคาราบาวครับนะครับหรือว่าเป็นยูโรป้าลีกหรือยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเนี่ยนะครับเดี๋ยวมาคุยกันอีกรอบหนึ่งนะครับช่วงเวลา 2 ทุ่มนะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะครับ2 ทุ่มหรือไม่ประมาณ2 ทุ่มกว่าๆเนี่ยเจอกันแน่นอนนะครับเดี๋ยวกดติดตามกันไว้แล้วกันพี่มัดหน่อยครับเต็งตัวไหนดีพี่นะครับเดี๋ยวผมมีตัวเน้นๆให้เดี๋ยวผมขอวิเคราะห์ก่อนแล้วกันนะครับแล้วผมจะสรุปให้นะครับว่ามองไปทางไหนกันบ้าง พวกรายการบอลดึกเนี่ยผมบอกแล้วนะว่าพี่พงศกรนะครับเดี๋ยวมาคุยกันอีกทีนะครับในรอบดึกเนาะถ้าใจร้อนนะครับอยากได้แบบเร็วๆไวๆนะครับก็ตามเข้ากลุ่มมาได้เลยนะครับ PN91 นี่แอดหน้าพี่นะครับเดี๋ยวทุกคนนะครับจะไปบันทึกลงในโน้ตกลุ่มให้นะครับอย่างที่บอกเลยว่าในกลุ่มรวมเซียน91สปอร์ตครับที่ผมดูแลทั้งหมด21กลุ่มเนี้ยไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวนะครับยังมีเหล่ากูรูนะครับชื่อดังอีกมากมายนะครับหลายๆคนอยู่ในกลุ่มเพราะฉะนั้นครับตัวเลือกเยอะแน่นอนนะพี่นะ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่าที่เด็กทุกคนเนี่ยนะครับอยู่ในโน้ตกลุ่มเข้ามาแล้วสดชื่นนะพี่นะนะครับโดยเฉพาะสายบอลสดเนาะสวัสดีพี่เอ็มด้วยนะครับสวัสดีพี่เอ็มแล้วก็ เสียงไม่ชัดเจนติดๆชัด นะครับสำหรับช่องทาง YouTube นะพี่นะเป็นไงบ้างพี่นะครับไมค์มันเป็นไรเนี่ยไมค์ก็ติดปกตินะพี่นะยังฟังเสียงผมชัดเจนไหมนะครับยังฟังเสียงผมชัดเจนไหมบอกผมได้นะพี่นะนะครับผมปรับละนะครับผมปรับละฟังเสียงผมชัดเจนไหมครับอ่ะโอเคนะครับบอกผมหน่อยนะพี่เอ็มนะครับเพราะว่าผมเพิ่งเปิดเมื่อกี้นี้ตามกับพี่สำหรับช่องทางอะไรเนี่ยสวัสดีพี่คมเพชรด้วยนะครับสำหรับเพจ Facebook นะพี่นะอ่ะโอเคนะครับเดี๋ยวเรามาลุยกันต่อก่อนที่ผมจะลุยต่อคู่ที่2พี่ตัวแรกจบไปแล้วนะมองไปทางด้านของชิงเก่าเนาะสำหรับผมจะลุยต่อเนี่ยผมฝากพี่ๆนะครับทางช่องทาง TikTok ทุกๆคนนะครับฝากกดติดตามช่องเพจ Facebook กับ YouTube ผมด้วยละกันทีเด็ดบอลต้นสกอร์เพื่อวันใดวันหนึ่งนะครับไม่เจอกันในช่องทาง TikTok เพราะว่าช่องของผมเนี่ยบินบ่อยมากนะครับผมช่องนี้ก็เป็นช่องใหม่นะที่เพิ่งสร้างขึ้นมานะครับได้ไม่นานนะครับตอนนี้ช่องเริ่มแดงแล้วจะปิวจะหายไปตอนไหนก็ไม่รู้เนาะ เสียงทางช่องทาง YouTube กับเพจ Facebook มันไม่ค่อยชัดเจนเลยพี่ แต่ว่าไมค์มันติดปกตินะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะมันเป็นไรวะเนี่ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับพี่ๆทางช่องทาง TikTok นะพี่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะ ทำไมมันก็ขึ้นปกตินะพี่นะครับ ผมก็ยังงงว่าทำไมถึงไม่ได้ยินชัดเจนนะพี่นะ อ่ะโอเค ได้ยินโอเคยังพี่กดติดตามนะครับขอบคุณมากครับพี่เสียงผมเริ่มโอเคหรือยังครับสำหรับเพจ Facebook กับ YouTube พอฟังชัดเจนกันไหมตอนนี้ผมไม่รู้ว่ามันเป็นเพราะอะไรนะเพราะว่าตอนนี้ไมค์มันก็ขึ้นอยู่ปกตินะพี่นะครับแต่ก็ไม่รู้ยังฟังเสียงผมยังชัดเจนอยู่ไหมถ้าชัดเจนบอกผมหน่อยแล้วกันอ่ะโอเคเรามาดูกันทาง TikTok ถ้า TikTok ชัดอยู่แล้วพี่ตอนนี้ผมไลฟ์อยู่3แพลตฟอร์มนะครับมี YouTube นะครับแล้วก็เพจ Facebook ครับตอนนี้ทาง YouTube นะครับกับเพจ Facebook บอกผมว่าเสียงทางช่องทางเพจ Facebook กับ TikTok กับ YouTube เนี่ยไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะพี่นะอ่ะโอเคได้ยินชัดเจนตั้งแต่แรกครับโอเคพี่เดี๋ยวเราลุยกันต่อเลยสำหรับช่องทาง TikTok เนาะ นะครับยังไงบอกผมหน่อยนะสำหรับ YouTube กับเพจ Facebook นะพี่นะเริ่มดีขึ้นหรือยังพี่นะครับเริ่มดีขึ้นหรือยังเนาะ ถ้าดีขึ้นแล้วบอกผมหน่อยละกันไม่มันก็ปกตินี่ว่าเป็นไรวะเนี่ย โอเคนะครับผมลุยต่อเลยละกันนะครับโมดโอเคสำหรับคนที่พิมพ์รายการบอลดึกมานะใจเย็นๆนะพี่นะสำหรับรายการบอลดึกเนี่ยเดี๋ยวผมมาคุยให้อีกรอบหนึ่งสำหรับ2 ทุ่มครับไม่งั้นเราคุยกันไม่ทันนะพี่นะบอลมันเตะค่อนข้างจะเยอะมากๆนะครับผมอย่างที่ผมบอกครับถ้าอยากได้บอลดึกไวๆนะครับบอลเร็วไวๆเนี่ยนะครับก็ตามไปในกลุ่มกันได้นะครับที่เป็น9 1 นำหน้านะครับผมปักไว้ให้แล้วเนาะ มาดูกันที่คู่ที่2นะครับรายการบอลจีนเนาะซานตงนะครับเจอกับทางด้านของเฉิงตูครับคู่นี้อันดับ2นะครับมาเจอกันอันดับ4ของตารางนะครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องอันดับของตารางเนี่ยมันไม่ห่างกันเท่าไหร่นะครับผมมองว่าออกได้ทุกหน้าเหมือนกันนะครับสำหรับคู่นี้เนาะ เสียงผมเป็นไรวะ โอเคนะครับผมสำหรับคู่นี้ครับเดี๋ยวเรามาดูหน้าไลฟ์ไปพร้อมกันเลยนะพี่ๆนะครับการเจอกันมาของคู่นี้นะครับสูสีกันมากนะครับสูสีกันมากเลยนะครับผัดกันแพ้ผัดกันชนะอย่างนัดล่าสุดในปี 2023 เนี่ยเสมอกันไป 2-2 ที่บ้านของเฉิงตูนะเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มนะครับของทางด้านซานตงกันดีกว่าว่าผลงานช่วงนี้ของพวกเขาดูดีกันหรือเปล่านัดก่อนครับเล่นในบ้านของตัวเองนะชนะทางด้านของเมโจไป 6-1 เลยนะแล้วก็มีเปิดบ้านชนะปักกิ่งไปถึง 3-0 ต้องบอกว่าเอาเรื่องจัดนะสำหรับฟอร์มทางด้านของซานตงเนาะเล่นกันดีมากๆนะครับดูผลงาน 10 นัดเนี่ยหลุดแพ้เกมเดียวเท่านั้นนะชนะไปถึง 7 เกมและเกมในบ้านอย่างดุเลยนะครับผมเกมในบ้านส่วนมากจะชนะ 10 นัดไม่แพ้ใครชนะไปถึง 7 เกมนะและไล่ตบคู่แข่งเป็นว่าเล่นเลยสำหรับซานตงอันดับ 2 ของตารางมาเจอกับทีมเยือนนะครับซึ่งอยู่อันดับ 4 อย่างเฉิงตูนะครับถามว่าเฉิงตูผลงานดีหรือเปล่านัดก่อนเนี่ยไปพลาดท่าแพ้กับชิงเต่ามานะครับ 3-2 เนาะแล้วก็ไปแพ้กับเจ้อเจียงในบ้านตัวเองอีก 2-1 สองนัดที่ผ่านมานะครับของเฉิงตูเนี่ยประเดิมด้วยความพ่ายแพ้นะแต่ว่าถ้ามองผลงานในภาพรวมเนี่ยถามว่าดีไหมก็ผมใช้คำว่าไงดีอะยังดูทรงๆแล้วกันนะครับมันไม่ค่อยดีอะเกมช่วงหลังมันแผ่วไปเยอะนะแพ้ไป3ชนะ2เกมเองส่วนผลงานการเล่นเกมเยือนก็มองว่าตามฟอร์มเลยนะครับยังดูไม่ค่อยดีในช่วงนี้ก่อนหน้านี้ค่อนข้างจะใช้ได้นะแต่ถ้าเรามองเกมจากช่วงหลังเนี่ยเฉิงตูฟอร์มแผ่วลงไปเหมือนกันนะส่วนมากจะแพ้นะครับสำหรับการเล่นเกมเยือนเนาะแต่คู่นี้นะครับอย่างที่ผมบอกแหละนะครับอันดับ2เจอกันอันดับ4เนี่ยมันออกได้ทุกหน้าอยู่แล้วนะครับฟอร์มเนี่ยถ้าเทียบกันจริงๆในตอนนี้นะยังมองว่าทางด้านของซานตงนะครับอาจจะดูดีกว่าและเรทน้ำในวันนี้นะครับเปิดมาเนี่ยถามว่าแรงไหมนะครับค่อนข้างรุนแรงนะเปิดมาครึ่งควบนะครับมีไหลไป1ลูกแต่นะครับบางสำนักเนี่ยมันไหลไปถึงลูกบอลแล้วนะครับซึ่งต้องบอกว่ามันไหลแรงแบบมากๆเลยนะครับไหลแบบเอาจัดๆนะซึ่งอะไรที่มันไหลเอาจัดๆแบบนี้ผมไม่ค่อยชอบแล้วกันเอาเป็นว่าสำหรับคู่นี้นะครับถ้าให้ผมเลือกมองจริงๆนะครับผมไม่ได้เลือกข้างนะครับผมไม่ได้เลือกข้างผมขอแนะนำหนึ่งอย่างแล้วกันนะครับสำหรับคู่นี้นะครับถ้าชอบก็ใส่นะครับขัดก็สวนได้มองสูงๆนะครับสำหรับคู่นี้ครับผมว่าทะลุเพดานแน่นอนนะครับเปิดเรทมาแค่ 2.5 เองนะครับเปิดเรทมา 2.5 เอง3 เมตรกินเต็มแล้วนะครับผมว่าลุ้นสูงลุ้นได้คู่นี้ถ ถามว่าทำไมถึงลุ้นได้นะครับดูจากนงจากน้ำแล้วเนี่ย ผมว่าก็น่าไปอยู่เหมือนกันแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับการทำสกอร์เนี่ยของทั้งคู่นะครับอย่างซันตงในบ้านเนี่ย2เม็ดเนี่ยผมว่ามันมีแน่ๆนะในบ้าน นะครับมันมีแน่ๆนะครับแล้วก็ไปดูทางด้านของเฉิงตูเองนะครับก็มีประตูตลอดในทุกๆนัดนะครับกับเรทที่เปิดมา 2.5 เนี่ยผมว่าลุ้นสูงนะครับน่าไปมากกว่าเลือกข้างนะครับสำหรับคู่นี้นะสวัสดีพี่ดินด้วยครับนะครับสวัสดีพี่ดินแล้วก็สวัสดีพี่เดือนด้วยนะครับผมสำหรับคู่นี้นะครับก็เป็นคู่ที่2นะครับแห่งบทวิเคราะห์เนาะนะครับขอมองไปทางด้านของสูงๆนะครับสำหรับทางด้านของซานตงเนาะ2คู่นี้นะครับผมคัดมาแล้วเดี๋ยวมีอีกคู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวมีอีกคู่หนึ่งนะครับผมว่าผมจะมองไปทางไหนนะถ้าอยากได้คู่ไหนเพิ่มเติมพี่ก็พิมพ์มาคุยกับผมละกันนะครับผมวิเคราะห์ออกมาเนี่ยแล้วมันตรงใจก็ใส่กันได้นะครับไม่ตรงใจผ่านได้ไม่ว่ากันอยู่แล้วนะพี่นะสำหรับคู่นี้นะครับยังยืนยันคำเดิมว่ามองสูงๆนะครับสำหรับทางด้านของซานตงเนาะนะครับสำหรับทางด้านของซานตงที่เจอกับเฉินตูนะครับผมว่าทะลุเพดานแน่สำหรับคู่นี้จบไป2คู่แล้วนะสำหรับรายการบอลจีนพี่แล้วก็มาดูอีกคู่หนึ่งนะครับอีกคู่หนึ่งเนี่ยจะเป็นบอลหญิงนะครับเป็นบอลหญิงที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับเดี๋ยวผมขอเปิดก่อนนะเมื่อกี้ผ่านตามมาอยู่ฝรั่งเศสนะครับฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับผมฝรั่งเศสนะครับมาเจอกับทางด้านของโมร็อกโกนะครับสำหรับวันนี้ครับจะบอกตรงกับว่าทางด้านของฝรั่งเศสเนี่ยบอลหญิงนะต้องบอกว่าเอาเรื่องจัดนะกับเรทที่เปิดมาในวันนี้นะครับเปิดมาโคตรแรงเลยนะครับแล้วก็มีไหลลงมา2ลูกสำหรับคู่นี้ครับถ้าเราดูจาก head to head นะครับการพบเจอกันมาเนี่ยนะครับก็คือยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับสำหรับคู่นี้เนาะ head to head ไม่ปรากฏครับแต่ผมจะบอกว่าผลงานของฝรั่งเศสเนี่ยนะครับที่ผ่านๆมานะครับในหลายๆนัดรวมทุกรายการเนี่ยต้องบอกว่ามันเล่นกันดีจัดๆเลยนะครับมันเล่นกันดีมากๆเนาะนะครับ นะครับส่วนนะครับทางด้านของโมร็อกโกนะครับโมร็อกโกเนี่ยก็ถามว่าผลงานที่ผ่านมาเนี่ยดูดีหรือเปล่านะครับก็ไม่ได้แย่นะครับก็ไม่ได้แย่แต่ถามว่ามันดีไหมมันก็ไม่ถึงกับดีนะครับผมมันอยู่ระดับกลางๆแล้วกันนะครับมันอยู่ระดับกลางๆแล้วกันสำหรับคู่นี้ครับถ้าวัดฟอร์มกันจริงๆนะครับมองดูแบบในภาพรวมเลยจริงๆนะผมยังมองว่าทางด้านของฝรั่งเศสนะครับที่ฟอร์มนะครับอาจจะดูดีกว่านะครับผมแต่ถามว่าวันนี้นะครับผมชอบทางด้านของฝรั่งเศสหรือเปล่านะครับกับเรทมาแบบนี้เนาะผมไปดูไปเทียบเลยไปเทียบลงไปเทียบเรทราคามาเนี่ยต้องบอกว่าทางด้านของฝรั่งเศสเนี่ยมาแบบนี้นะครับมักผ่านเรทเสมอนะครับมักผ่านเรทเสมอแต่ว่านะครับสำหรับคู่นี้พอผมมาดูหน้าสปอนเซอร์ผมนะครับอัตราการจ่ายของน้ำเนี่ยสำหรับฝรั่งเศสนะไม่ว่าจะ2ลูกนะครับ2ลูกนี่ก็จ่ายเยอะอยู่นะครับแล้วยิ่งเป็น 2.5 นะครับจ่ายน้ำแดงๆเลยนะครับยิ่ง2กว่ายิ่งจ่ายน้ำแดงเข้าไปใหญ่เลยนะครับผมถึงมองว่าสำหรับคู่นี้นะครับผมมองว่าฝรั่งเศสเนี่ยอาจจะชนะนะแต่ผมไม่เชื่อว่ามันจะชนะในเรทที่ขาดได้แม้ว่าฟอร์มมันจะดีนะครับผมมองว่าทางด้านของโมร็อกโกเนี่ยเกมรับมันค่อนข้างจะได้เรื่องอยู่นะ นะครับมีเนี่ยนะครับเดี๋ยวไปดูเกมเยือนย้อนดูเกมเยือนกันหน่อยเนี่ยมียันเสมอทางด้านของสวิตเซอร์แลนด์0-0และก็สามารถยันเสมออิตาลี0-0ได้ด้วยนะครับต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเพราะฉะนั้นครับฝรั่งเศสนะครับถึงแม้ว่าฟอร์มมันจะดีนะครับเปิดเรทมาราคาค่อนข้างจะรุนแรงนะครับแต่ผมเชื่อว่าวันนี้ถ้ามันจะชนะนะครับเต็มที่มันก็ชนะได้แค่2เม็ดนะผมว่าเม็ด3ไม่น่ามานะค ครับผมว่าถ้าเม็ด3มาเนี่ยผมว่า เขาจะโต๊ะจะจ่ายนะพี่นะครับลองคิดเอาง่ายๆนะเนี่ยเลท 2.5 มันมี2ลูกกว่าก็มีนะครับเนี่ย2ลูกปอนะครับกับ 2.5 นะครับน้ำมาเนี่ยนะครับแดงๆเลยนะครับคือแบบได้เต็มเลยแทงร้อยได้ร้อยนะครับเนี่ยเสียแค่95ถ้าไป2ลูกปอใช่ไหมถ้าไป 2.5 เสีย77นะครับได้เต็มนะครับผมว่ามันไม่น่าจ่ายนะเพราะฉะนั้นครับสำหรับคู่นี้นะครับฝรั่งเศสกับทางด้านของโมร็อกโกผมมองทีมรองอย่างโมร็อกโกนะครับผมเชื่อว่าวันนี้ไม่น่าขาดแต่ไม่ต้องไปลอง2ลูกให้กดลองไปที่2ลูกปอพี่นะครับหรือ2ลูกควบนั่นเองนะครับผมให้ลองไปแบบนี้เอาเป็นว่าถ้ามันมา2เม็ดเนี่ยสำหรับฝรั่งเศสอย่างน้อยๆนะครับเรายังแบบ ยังพอได้อะนะครับยังพอได้เอาแบบนี้ดีกว่านะครับผมอย่างน้อยๆยังพอได้เนาะแต่ถ้าพี่ไป2ลูกเนี่ยเผลอๆมันอาจจะมียกไงนะครับเผลอๆอาจจะยกนะครับให้กดไปที่2ลูกปอนะพี่นะครับหรือ2ลูกควบนั่นเอง ผมอาจจะพูดลบเรื่องเรทเรื่องราคานิดนึงนะครับเพราะว่าช่องผมเนี่ยบินค่อนข้างบ่อยนะพี่นะครับช่องผมบินค่อนข้างบ่อยอ่ะโอเคนะครับจบกันไปนะครับสำหรับ3คู่นะครับที่ผมเตรียมมาในวันนี้นะครับก็ถ้าพี่ๆนะครับชอบลองใส่กันดูนะครับบทวิเคราะห์เนาะนะครับ3ตัวนี้เดี๋ยวมาสรุปกันหน่อยเนาะสวัสดีทั้ง42ท่านด้วยนะครับเข้ามาแล้วผมฝากกดเป็นกำลังใจหน้าอะไรให้ผมหน่อยละกันนะครับวันนี้ขอกินชาบูนะครับจัดไปพี่นะครับวันนี้ขอกินชาบูจัดไปนะครับรอบเย็นนี้ก็ ผมมานะครับสำหรับรอบเย็นนะครับผมวันนี้ขอกินชาบูเจอเจียงได้ไหมครับอ่ะโอเควันนี้มันมีบอลจีนอีก2คู่เจอเจียงกับเหมยโชเอาเป็นว่า2คู่นี้เดี๋ยวผมจะวิเคราะห์ให้นะครับเอาเป็นว่าถ้าผมวิเคราะห์แล้วตรงใจก็ใส่ได้นะถ้าไม่ตรงใจผ่านได้ไม่ว่ากันนะพี่นะ ขอสรุปก่อนดีกว่า3คู่ผมมองไปทางไหนติดดาวไปทางไหนแต่ผมจะบอกว่าติดดาวเข้านับแตกทุกกรณีนะผมถือว่าเน้นติดดาวให้พี่ๆกันไปแล้วนะครับลองใส่กันดูแล้วกัน3ตัวหน้าอะไรในวันนี้นะครับตัวแรกนะครับรายการบอลเย็นเนาะมองไปที่ทางด้านของชิงเต่าไฮนุยนะครับให้ลองไปได้เลยนะครับลองไปได้เลยผมเชื่อว่าไม่ขาดนะส่วนตัวที่2นะครับมองสูงๆนะครับคู่ทางด้านของซานตงไทซานนี่นะครับซานตงไทซานที่เจอกับเฉินตูนะครับให้มองสูงๆเลยสำหรับคู่นี้นะครับส่วนตัวสุดท้ายนะครับมองไปทางด้านของ โมร็อกโกนะครับอยู่ที่2ลูกบอลนะครับหรือ2ลูกควบนั่นเองนะครับมองไปทางด้านของโมร็อกโกได้เลยนะครับติดดาวนะครับติดดาวเน้นๆนะครับ1คู่นะครับขอมองไปทางด้านของโมร็อกโกนะพี่นะครับมองไปทางด้านของโมร็อกโกเป็นตัวติดดาวนะครับผมเชื่อว่าวันนี้นะครับทางด้านของฝรั่งเศสไม่น่าขาดนะอาจจะชนะนะครับแต่ผมยังเชื่อว่าไม่น่าขาดนะผมว่าโต๊ะไม่น่าจะจ่ายขนาดนั้นนะครับนี่เป็นความคิดผมนะครับพี่ชอบกันหรือเปล่าถ้าชอบก็ลองใส่กันดูแล้วกันนะพี่นะวันนี้ครับเสี่ยขอแนวทางคาราบาวครับ3ตัวครับคาราบาวครับเนี่ยผมจะมาในอีกรอบหนึ่งนะครับผมจะมาอีกรอบหนึ่งนะครับในรอบที่2เนาะเอาเป็นว่าเอาอย่างนี้ดีกว่าอาจจะมีแซมให้นะครับแต่ขอดูบอลจีนให้หมดก่อนดีกว่าเนาะนะครับเพราะว่าบอลจีนมีอยู่อีก2คู่นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวให้ถามคาราบาว คลับนะครับสัก2คู่แล้วกันนะพี่นะแต่ถ้าอยากได้เพิ่มอยากได้มากกว่านี้ครับพี่ๆลองเปิดใจนะครับลองเปิดใจตามเข้ากลุ่มนี้ดู นะครับตามเข้ากลุ่มนี้ดูนะรวมเซียน911สปอร์ตครับนะครับนี่นะครับผมดูแลเอา นี่นะครับผมดูแลทั้งหมด 21 กลุ่มในตอนนี้นะครับท่านไหนที่ยังไม่ได้เข้ากลุ่มมาเป็นครอบครัวในการครับเข้ามาได้เลยเนาะและที่สำคัญไปมากกว่านั้นคือสปอนเซอร์มั่นคงปลอดภัยนะครับและในกลุ่มเนี่ยไม่ได้มีแค่ผมคนเดียวเนาะ นะครับคนเราเนี่ยผมมองว่ามันไม่มีใครแม่นในทุกวันนะครับมันไม่มีใครแม่นในทุกวันนะครับก็ในกลุ่มเนี่ยยังมีเหล่ากูรูนะครับชื่อดังอีกมากมายเลยนะครับอยู่ในกลุ่มไม่ว่าจะเป็นเจ๊ดำนะครับเป็นพี่เจตนะครับพี่เจต M9 นะครับหรือกระแสต่างประเทศนะครับหรือเป็นทางด้านของพี่ต้นไทซอนที่เด็ดบาสพี่โฟนตรงบอลเช้านะครับพี่สนบอลเช้านะครับพี่โฟนตรงพี่เอกมาขาวนะครับหรือเป็นทางด้านของ พี่เกียร์ฟอร์เวิร์ดพี่แก้มทางบอลหลายคนมากนะครับผมอยู่ในกลุ่มเนาะและสุดท้ายครับพี่ๆทุกคนเนี่ยจะมาบันทึกลงในโน้ตกลุ่มให้เนาะ ตัวเลือกเยอะแน่นอนนะครับแล้วก็จะมีเบนซ์ เทพเบนซ์นะครับที่รันบอลสดในกลุ่มคนนี้แม่นมากนะครับเข้าไปตามกันได้นะพี่นะสำหรับสายบอลสดที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มครอบครัวนะเข้าฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะพี่นะเข้ากลุ่ม add ไปได้เลยใช่ไหมครับ add ได้เลยครับพี่ชายพี่พงศกร add มาเนี่ยตามป้ายที่ผมปักไว้เนี่ยทั้ง3แพลตฟอร์มเลยนะ TON91 มี at นำหน้าผมย้ำนะว่าเข้าฟรีนะพี่นะไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับพี่ตามเข้ามาดีกว่าเนาะ นะครับตามเข้ามาได้ครับเมื่อคืนนี้นะครับถึงแม้ว่าของผมเนี่ยอาจจะไม่ค่อยสดใสนะครับแต่ของพี่ๆในกลุ่มนะครับโอ้โหมากันครบมากันเต็มเลยนะครับพี่เข้าไปแล้วเนี่ยพี่เช็คก่อนเลยนะครับว่า ช่วงนี้ใคร top form อยู่นะครับแต่ผมจะบอกให้ช่วงนี้พี่เกียร์ฟอร์เวิร์ดนะครับกำลัง top form เนาะนะครับกำลัง top form เลยนะครับสำหรับพี่เกียร์ฟอร์เวิร์ดในกลุ่มเนาะหรือเป็นพี่สิงห์ข้างสนามนะครับก็อยู่ในกลุ่มเหมือนกันนะครับเนี่ยทีเด็ดทุกคนอยู่ในโน้ตกลุ่มเลย นะครับเนี่ยเข้ามาสัมผัสกันได้นะครับเข้ามาสัมผัสกันได้เนี่ยมีเพิ่งแตกไปด้วยนะนี่เป็นของพี่ก๊อฟออฟไซด์นะครับเมื่อคืนนี้พี่ก๊อฟมาครบมาเต็มผมถึงได้บอกว่าเมื่อวานเนี่ยผมบอกอยู่ว่าลองตามมาดูนะครับแล้วผมก็แนะนำด้วยพี่ก๊อฟออฟไซด์นะครับพวกชุดโครงการอะไรพวกนี้นะครับพวกชุดโครงการเนี่ยเขาแม่นนะครับโอ้โหเมื่อคืนนี้เขามาครบมาเต็มเลยพี่ <laughs> นะครับเมื่อคืนนี้เขามาครบมาเต็มเลยนะครับเข้ามาสัมผัสกันได้แล้วกันนะครับสำหรับท่านไหนที่ยังไม่ได้อยู่ในกลุ่มครอบครัวเนาะฝากไว้เท่านี้นะครับฝากไว้เท่านี้เนาะ อ่ะโอเคนะครับบอลจีนเป็นไงพี่นะครับบอลจีนผมจัดไปแล้วนะครับบอลจีนผมจัดไปแล้วนะครับก็มองไปทางด้านของชิงเต่านะครับแล้วก็มองไปทางด้านศูนย์ซันตงแล้วก็คู่สุดท้ายนะครับมองไปทางด้านของ โมร็อกโกนะครับลองไปที่2ลูกปอนะพี่นะ3ตัวนี้ติดดาวคือทางด้านของโมร็อกโกนะครับผมลองใส่ดูครับถ้าผมวิเคราะห์แล้วตรงใจนะชอบใส่ได้นะครับถ้าวิเคราะห์แล้วไม่ตรงก็ผ่านได้ผมไม่ว่าอะไรเลยนะครับอ่ะเอางี้นะครับไปดูรายการบอลจีนกันอีกสัก2คู่ไหมนะครับอันนี้ผมจะให้เป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับเพราะว่า3ตัวนี้ผมเน้นมาให้พี่ๆแล้วนะครับที่เหลือผมจะวิเคราะห์นะครับเป็นแนวทางให้พี่ๆละกันนะครับถ้าชอบก็ลองใส่ดูเนาะนะครับถ้าชอบก็ลองใส่ดูสำหรับทางด้านคู่ที่พี่ถามผมมาเนี่ยสำหรับทางด้านของเจอเจียงนะครับที่เจอกับทางด้านของหนันทงนะครับอันดับ5นะมาเจอกับอันดับ14ของตารางเปิดเรทมาเนี่ยต้องบอกว่ารุนแรงพอตัวเลยนะครับเปิดมา1เนาะและมีไหลลงมาครึ่งควบนะครับและมีไหลลงมาครึ่งควบเนาะ นะครับสำหรับช่องทางเพจ Facebook กับช่องทาง YouTube เนี่ยนะครับเอาเป็นว่าผมขอจบ แค่นี้ก่อนละกันนะผมไม่รู้ว่านะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะครับสำหรับโปรแกรมที่ผมขึ้นไลฟ์ตอนนี้นะครับแต่ว่าช่องทาง TikTok ยังไลฟ์ได้ปกตินะผมขอหยุดไว้เท่านี้ละกัน YouTube กับเพจ Facebook เนาะ3ตัวหน้าไลฟ์ครับผมให้เลยนะมีทางด้านของชิงเต่านะครับแล้วก็สูงซานตรงแล้วก็มีทางด้านของโมร็อกโกให้ลองไป2ลูกต่อครับหรือ2ลูกควบนะ